เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสาม ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่านี่เป็นข่าวดีของสาวกปีศาจแดงหรือเปล่านะครับเพราะว่าทางด้านของเดวิดออนสตีนแห่ง The Athletic นะครับผมผู้สื่อข่าวชื่อดังได้มีการรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนั้นได้มีการพิจารณานะครับพร้อมที่จะปล่อยตัวทางด้านของมาคัส แรชฟอร์ดแนวแนวรุกตัวเก่งของทีมนะครับผมที่ตอนนี้กลายเป็นว่าปืนฝืดแล้วก็ฟอร์มฝืดเหลือเกินนะครับซึ่งเจ้าตัวก็เป็นเด็กปั้นของสโมสรด้วยซึ่งต้องถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะช็อกอยู่พอสมควรเหมือนกันเนื่องจากว่าโดยทำธรรมเนียมโดยตามธรรมเนียมของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะรั้งนักเตะที่เป็นเยาวชนของทีมเอาไว้ให้นานที่สุดนะครับผมถ้าหากว่าฟอร์มไม่ดีจริงนี่ก็จะไม่ปล่อยเลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยได้เข้ามาซื้อหุ้นนะครับแล้วก็ได้มีการบริหารทางด้านของงานงานด้านฟุตบอล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้มีรายงานล่าสุดนะครับหลังจากที่ตัวของมาคัส แรชฟอร์ดเองเนี่ยก็โอ้โหฟอร์มไม่ค่อยดีในฤดูกาลนี้นะครับทำให้อาจจะมีการพิจารณานะครับในการปล่อยตัวแต่ทว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการปล่อยตัวครั้งนี้ก็จะต้องดูความเหมาะสมด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของค่าตัวว่าจะสามารถรับได้หรือเปล่าทั้งนี้นะครับผมทางด้านของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็มีการพิจารณาอีกด้านหนึ่งก็คืออาจจะรั้งตัวเก็บไว้นะครับผมเนื่องจากว่าเชื่อยังเชื่อมั่นนะครับว่าทางด้านของมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยยังสามารถรีดศักยภาพได้อีอาได้มากกว่านี้อีกยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับทางด้านของแรชฟอร์ดนะครับผมก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างผิดหวังในฤดูกาลนี้มากๆนะครับลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปแล้ว สี่สิบ เกมได้ยิงได้เพียงแค่ แปด ประตูกับ ห้า แอสซิสต์เท่านั้นเองนะครับสวนทางกับเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับที่เจ้าตัวยิงได้ถึง สามสิบ ประตูจากการลงสนาม ห้าสิบหก เกมในทุกรายการนะครับทางด้านของเดวิดออนสตีนก็ได้มีการรายงานว่าเป้าหมายแรกของสโมสรก็คือการเก็บแรชฟอร์ดเอาไว้และจะพยายามทำงานร่วมกับเขาเพื่อที่จะดึงศักยภาพให้ดีให้ให้ออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเหมือนที่เจ้าตัวสามารถแสดงผลงานได้เมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะพิจารณาขายตัวกองหน้าทางด้านของกองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้นะครับผมออกไปเช่นเดียวกันถ้าหากว่าพวกเขาได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจมากๆและตัวนักเตะเองต้องการแจ้งว่าอยากจะหาประสบการณ์ใหม่ทางสโมสรก็พร้อมที่จะพิจารณาขายนั่นเองนะครับทั้งนี้ทางด้านของมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยก็เพิ่งจะต่อสัญญากับทีมออกไป ห้า ปีนะครับพร้อมกับค่าเหนื่อยที่ค่อนข้างจะมหาศาลเลยซึ่งสัญญาจะหมดลงเนี่ยก็คือก็คือปีมิถุนายนปี สอง พันยี่สิบแปด นู่นเลยนะครับผมที่ที่ต้องบอกว่าเป็นสัญญาที่ค่อนข้างจะระยะยาวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูอนาคตของทางด้านของมาคัส แรชฟอร์ดกันต่อไปนะครับว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าในฤดูกาลนี้แฟนฟุตบอลโดยเฉพาะแฟนผีนี่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะส่ายหัวกับฟอร์มการเล่นของแรชฟอร์ดเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นพ่อเลี้ยงนะครับเลี้ยงเท่าไหร่ก็ติดนะครับผมแล้วก็การที่ไม่สามารถทำประตูได้เลยนะครับซึ่งสวนทางกับฟอร์มการเล่นเมื่อฤดูกาลก่อนอย่างมากมายเหลือเกินนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายงานของเดวิดออนสตีนจะไปในทางทิศทางไหนไปในทิศทางที่สโมสรจะเก็บตัวไว้เพื่อที่จะรีดศักยภาพแล้วก็เป็นตัวหลักต่อไปหรือว่าจะปล่อยตัวถ้าหากว่าได้ข้อเสนอที่เหมาะสมนั่นเองนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ